ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง doisixgalatt กับเกม 7 บาปกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปในวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชานะ ซึ่งตู้นี้เป็นตู้ที่ผมรอคอยมานานมากนะครับ รอมาถึง 3,000 ปีเลยนะ กับเมริโอดัสลูกรักของผมนั่นเองนะครับ ตู้นี้ก็เป็นตู้ที่ผมอยากจะเปิดมากๆเลยนะ ในที่สุดมันก็ได้เข้ามาในเกมเซิร์ฟเวอร์เอเชียสักทีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะทุกคน 900 เพชรกันไปเลยนะครับ ให้มันครบการันตีไปเลยนะ ส่วน rate ในตู้เนี่ยตัวที่น่าสนใจนะฮะก็จะมีคูแซกนะ มีเจมมาการเร็ตนะครับ มีโกเทอร์ไฮแจ็คแล้วก็น้องเอลิซาเบธนั่นเองนะครับ นอกจากตัวดัตนะ 4 ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจซึ่งหลุด rate มาเนี่ยมันก็ไม่น่าเกลียดนะ แต่ทางที่ดีเนี่ยอย่ามาเลยขอดัตเยอะๆนะครับ การันตีนี้ขอสัก 3 ตัวละกันนะ โอเค ส่วนในวันนี้ทุกคนอาจจะงงว่า เฮ้ย ไอหมอนี่มึงใส่แว่นดำมาเพื่อ คือผมอยากจะบอกนะว่าตู้เนี้ยผมคิดว่าผมน่าจะเปิดได้ลุงเยอะนะครับ ก็เลยเอาแว่นดำมาใส่นะ กันแสบตานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมก็ไม่อยากจะพูดเยอะว่ะ ไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ โรแรกไป ลุยกันครับ โอเค โลแรกยังไงอุ้ยมีหมูแปลงร่าง2เลยว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว อ้าวผมลืมใส่เพลงนี่ว่ะ <laughs> ลืมเปิดเสียงกาชาทุกคนสวยจัดโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเปิดโล2เอา
Nope.
โอเคครับ โอ้โหสคริปต์ฟ้าแบบนี้กดไป โอเค โลแรกถือว่าเป็นการวอร์มนะ แล้วก็ลืมเปิดเสียงกาชาด้วยเวนโอเค เอาใหม่ๆตัดภาพไปโล2ไป
1 hour later.
โอเคครับ โลที่2นะ โลแรกก็ถือว่าเป็นการวอร์มไปนะ โลที่2ก็เกลือ skip ไปเลยแล้วกัน โอ้โห อย่างเค็มนะฮะ ถ้ามันเค็มนี่ผมจะ skip เลยนะทุกคน เราจะไม่ลุ้นกันละ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ ไป โลที่3ก็ยังไม่มีหมูว่ะ จากประสบการณ์ที่ผมเปิดใน live stream ให้กับคนดูมาเนี่ย คือมันต้องมีหมูนะครับ ถึงจะได้ลุ้นนะ ก็ skip เหมือนเดิมโล3โอ้โห ไม่เป็นไร3 roll ผ่านนะฮะ ถือว่าเป็นการวอร์มแล้วกัน ไล่ไอ้ดวงไม่ดีออกไปก่อนนะครับ ท้ายๆเนี่ย เราจะได้มีแต่ตัวดีๆ ออกมาไง โล4ครับ ยังไง ยังไม่มีหมูเหมือนเดิม แล้วก็แปลงร่าง2ว่ะ เดี๋ยว หมูหายไปไหนหมดวะ โอ้โห ช่วงนี้หมูยิ่งแพงด้วย เฮ้ย หมูมาหน่อยดิ ไอดีผมเนี่ย ผมเปิดให้คนดูเนี่ย คือไม่เกลือเลยนะ ไม่เกลือเลยนะครับ ทุกคนได้แบบตัวดีๆหมดเลยนะ อุ๊ย อ้าว รุ้งมาเฉยวะคุณผู้ชมเห็นปะ บอกแล้ว บอกแล้วว่าวันนี้ยังไงลุงก็ออกรัวๆครับผมได้เตรียมแว่นมาไง ไม่อยากจะแสบตานะ ยังไงครับ ตัวที่3เอ้ยตัวที่2ดิไม่ใช่ตัวที่3โอเคมา ลุ้นกัน ตัวแรกเป็นจูโด และก็ตัวที่2ครับมาเลย โอเคเอทาโรซ่าเกลือ โอเคโลนี้เกลือครับไปต่อโรที่5ครับไป let's go โอเคโล5ก็ยังไม่มีหมูเหรอวะถามจริง โอ้โหโล5เกลือ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยหมูเฮ้ย หมูฮอกแม่งหายไปไหนหมดวะคุณผู้ชมโล5แล้วยังไม่ออกครับเริ่มเยอะต้องงี้ดิมีหมูหน่อยยังไงตาไม่แดงแปลงร่าง2ได้ลุ้นครับแบบนี้ สวนหน่อยไหมสวนโอ้โหปิวสคริปต์ <laughs> เดี๋ยวนะเน็ตมาเบิ้ล มันจะแกล้งกูหรือเปล่าวะเพื่อน ไม่เอาการันตีนะดัตตัวนี้นะขออย่างน้อยอันติ2ไป ไม่เอาอันติ1นะเว้ยเกลือเกิน มีมวยแล้วครับรอบนี้แปลงร่าง1ด้วยแต่ว่าสคริปต์แดงนะคุณผู้ชม ส่วนไหม ดันได้ว่ะเฮ้ย แบบนี้ได้ลุ้นครับได้ลุ้นอยู่ ขอลุ้นหน่อยแล้วกันโลนี้ ยังไง ถ้าส่วนเข้าหน้านี่ชัดเลยนะเมลิโอดัสแน่นอนครับ โอ้โหสีฟ้า มึงจะให้กูลุ้นหน่อยก็ไม่ได้นะ <laughs> โอเคเฮ้ยเดี๋ยว 210เพชรแล้วเหรอวะทำไมมันไวจังวะทุกคน เดี๋ยวนะเริ่มละเริ่มมีกลิ่นโอเคมีหมูละหมูรัวๆเฮ้ยตาแดงแปลงร่าง3มาแล้วครับ มาแล้วผมบอกเลย เมลิโอดัสลูกรักของผมนะมาแล้วนะครับ คือลูกรักเนี่ยมันอยากเจอหน้าพ่อมันไงก็ต้องออกไวๆหน่อยนะ มาแล้วแบบนี้เมลิโอดัสแน่นอนไปให้ไป 99% อีก 1% กันหน้าแตก ให้ไป 99% ฮะหวังว่าจะไม่หลุดเลทนะอุ๊ยตัวสุดท้ายเลยว่ะ ตัวสุดท้ายเลยครับคุณผู้ชมมาลุ้นกันสักหน่อยแล้วกัน โอเคกอริอุสนะตัวแรกผมจะรีบไปนะฮะ ผมจะรีบไปหน่อยนะช่วงนี้ เพราะว่ามันมีแต่ตัวแบบเกลือๆถ้าเกิดเราเปิดพวกนี้แล้วไม่มีน้องอลิซาเบธโอ้ กำลังจะพูดว่าถ้าไม่มีน้องอลิซาเบธเนี่ยโอกาสออกดัตคือ 100% นะแต่แบบ ออกมาแล้วน้องอลิซาเบธโอ้แบบนี้น่าจะหลุด rate แล้วฮะ คุณผู้ชม <laughs> โอ้โห หมดกัน 99% ที่มั่นใจ จะออกมาทำไมวะน้องเบ็ดเนี่ยออกมาเพื่อ โอเคฮะไม่เป็นไร อาจจะเป็นดัตก็ได้ใครจะไปรู้ โอเคตัวต่อไปครับคุณผู้ชมมาดูกันจะเป็นตัวอะไร ลูกรัก ลูกรักมาหาพ่อหน่อย
รอมาถึง3000 ปีเลยนะ
เฮ้ย โอ้โหเป็นไงล่ะครับคุณผู้ชม ผมบอกแล้วว่าดัตลูกรักผมโอ้โหเก๊กไปทีดิ โอ้โหยังหล่อครับโอ้ มาแล้วครับเมริโอดัส 3000 ปีตัวแรกว่ะหมดไปแค่240 เพชรเองฮะคุณผู้ชม อย่างน้อยผมก็ได้เมริโอดัส2ตัวแล้วนะทุกคนรวมการันตีนะครับ โอเค roll นี้สคริปต์แดงแปลงร่าง2ดันได้ว่ะ roll นี้มีลุ้นครับ อาจจะไม่ได้เมริโอดัสแต่ว่าอาจจะเป็นตัวหลุด rate ตัวอื่นนะ ถ้าเป็นมากาลองหรือว่าคูแซกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยครับ
Nope.
อ้าว <laughs> พูดไปซะเยอะไอ้เหี้ยสคริปต์ฟ้าทุกคน โอ้โหสคริปต์ฟ้าแบบนี้จะเหลืออะไรล่ะ โอเค roll 300ไป มา roll นี้ตาแดงแปลงร่าง2ถือกิ่งไม้ว่ะ กิ่งไม้นำโชคต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอเคอุ๊ยไม่ค่อยสวนเลยนะคลิปนี้นะครับ ยังไม่เห็นเมลิโอดัสสวนเลยว่ะทุกคน ยังไงครับจังหวะนี้ อาจจะสวนเข้าหน้าอู้สีลุงด้วยโอเคแบบนี้ได้ลุ้นหน่อย ขอเป็นตัวเฟสนะโอเคว่ะ สวนเข้าหน้าวะทุกคน ขอตัวเฟสแบบเบิ่มๆหน่อยนะถ้าหลุด rate อะ โอ้ตัวสุดท้าย skip แม่งเลย โอเคครับมาการเร็ตนะโอ้ตัวนี้ก็ดีครับ ดีมากเลยมาการเร็ตผมตอนนี้ก็ ulti 2ใช่ไหมได้นี้ไปเพิ่มอีกตัวก็จะเป็น ulti 3แล้วครับแจม เอาละรางวัล SSR 300 เพชร กดไป โอ้โหเมลิโอดัสเหมือนกันครับแต่ว่าผิดสีนะผิดสีตัวนี้โอเค ไปต่อฮะ roll ที่เท่าไหร่วะ11ไป โอเค roll นี้มีหมูยังไงตาไม่แดงแปลงร่างหนึ่งว่ะ มีหมูครับแต่ส่วนหรือเปล่า เฮ้ยดันได้ว่ะแบบนี้ได้ลุ้นครับทุกคน แบบนี้ได้ลุ้นอยู่นะครับทุกคนผมว่าได้ลุ้นอยู่อะ ยังไงครับ โอเคสีเฮ้ยสีเหลืองว่ะเดี๋ยวมีโอกาสอยู่แบบนี้มีโอกาสยังไงสวน อ้าวโหสวนข้อหน้ากูนี่แหละเพื่อน มีโอกาสไหมล่ะเกลือไปฮะโลนี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรช่วงนี้ปล่อยเกลือไปก่อน มาอีกแล้วหมูออกรัวๆเห็นปะผมบอกแล้วช่วงแรกเนี่ยหมูไม่ออก มันจะมาออกช่วงหลัง แต่ออกมาเนี่ยก็ช่วยพาเมลิโอดัสมาด้วยนะเข้าใจไหมเน็ตมาเบิ้ล ออกมาแต่หมูพอไม่เอาเกลือยังไงโลนี้เงียบจัด คลิปนี้ผมอยากได้แบบมีดาวตกมีป่ามาช่วยแล้วก็ถือดาบลอสเวนอะไรเงี้ยนะครับทุกคน มันจะได้แบบเป็น perfect คลิปของผมเลยนะเป็นคลิปในความทรงจำอะไรเงี้ย โอเคมายังไงโลนี้ เงียบโอ๊ยแปลงร่าง3แปลงร่าง3จะไม่มีหมูนะ โอเคดันได้ครับ ขอตัวเฟสแล้วกัน มาร์กาเร็ตหรือว่าคูแซกแล้วกันนะ roll นี้นะครับ ผมว่าโอกาสเป็นดัตเนี่ยน้อยนะน้อยน้อย น้อยมากๆครับ โอเคสีเหลือง แต่ว่าน่าจะได้สีรุ้งอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามัน สวนเข้าหน้านั่นเองนะโลนี้ มาฮะ มาดูกัน ยังไง โอ้โหตัวทำไมมันชอบอยู่ตัวสุดท้ายวะเฮ้ย ทำไมมันชอบอยู่ตัวสุดท้ายวะครับต้อง skip นะแบบนี้ โอ้ชาเลอร์ โอเคก็ไม่แย่ไม่แย่อุ้ยเดี๋ยวนะ ชาเลอร์ผม ulti 5แล้วเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ5นะครับได้นี้ไปก็ ulti 6แบบนี้ไม่แย่เลยถือว่าดี มาโลนี้ก็มีหมูยังไงขอหน่อย โอ้แปลงร่าง2ว่ะ มีหมูเนี่ยขอดาวตกหน่อยดีวะดาบลอตเวนฟิล Nope. เค็มจัดโลนี้โอ้โหสีทองอันเดียวนะครับโอ้ยังเค็ม โอเคโลที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย480เพชรไปแล้วครับตอนนี้ยังไง โอเค โลนี้เกลือครับไป skip ไปเกลือแล้วก็ skip นะทุกคน อย่าไปดูมันให้เสียเวลาฮะเกลือก็ skip 110เพชรไม่มีหมูยังไงดาวตกก็ คลิปนี้ดาวตกแม่งหายไปไหนหมดวะทุกคนเฮ้ย มีจะดีใจก็ดีไม่สุดเว้ยอย่างน้อยก็สวนแล้ววะ ดาวตกพระอาทิตย์เฮ้ยมาหน่อยดิ ขอหน่อยดิวะ มันมีอะไรให้ชุ่มฉ่ำหัวใจหน่อยดิเฮ้ยท้องฟ้าเนี่ย ท้องฟ้าแบบมีดาวตกอ่ะขอหน่อยดิ โอ้โหเสมอว่าแบบนี้ ไม่น่าจะได้ตัวดี จากประสบการณ์ของผมนะตัวที่2ครับโอเคแบบนี้พอจะรุ้นได้อยู่ ไม่ต้อง skip นะตัวนี้ ไซมอนฮะแล้วก็ตัวต่อไป มาร์คเมริโอดัสหรือเปล่าโอ้โหโอเคเอ้ย
悪くない。
โอเคครับคิวแซกโอเคเลย คิวแซกผม ulti เท่าไหร่วะทุกคนจำไม่ได้วะ น่าจะ2ไม่ก็3ปะหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันฮะช่างเถอะเดี๋ยวค่อยไปดู โอเค roll นี้ถือว่าไม่เกลือครับ roll นี้ได้คูแซกมาตอนนี้เราได้ตัวเฟสมา3ตัวแล้วนะเปิดไป510เพชร ถ้าเอาจริงๆมันก็เกลือเปล่าวะ <laughs> เปิดไป510เพชรได้ตัวเอ้ยมาแล้วดาวตกตามคำขอแต่ว่า คือมาทั้งทีแปลงร่างหนึ่ง ยังไงไม่ส่วนด้วย มาทั้งทีมันมาไม่สุดว่ะเฮ้ยมันเหมือนแบบ ที่ไม่สุดอะไรเงี้ยทุกคนคือแบบเฮ้ย มีหมูมีดาวตกแล้วก็ดาบลอสเวนอะไรเงี้ยมาหน่อยดีวะ คลิปเนี้ยขอหน่อย นะเน็ตมาเบิ้ลปีใหม่ละ อย่าทำตัวให้เหมือนเดิมดีวะเน็ตมาเบิ้ลอุ๊ยเดี๋ยว อันนี้มันโอ้2ตัวครับแต่ว่าเป็นแบบเอฟเฟกต์ bug นะ คือมีคนบอกว่าเอฟเฟกต์ buff เอ้ยเอฟเฟกต์ buff เลยเอฟเฟกต์ bug เนี่ยมันจะได้ไอ้พวกตัวอันนั้นอะตัว UR นะครับทุกคนก็ ลองมาดูกัน โอเค ได้ตัว UR จริงด้วย แล้วก็ชาเลอร์ตัวที่ 7 ของ ID ผมแล้วหรือเปล่าวะ มาเยอะจัดจานดัตเฮ้ยจาน ชาเลอร์ เอาลูกศิษย์มาหน่อยอ่ะลูกศิษย์เมลิโอดัสอ่ะนะจานมา2ตัวแล้วเอาลูกศิษย์มาอีกตัวหนึ่งให้มันเป็น2ตัวเท่ากัน โอเคไหม โอเคนะถือว่ารู้กันนะจานไปลุย ยังไงครับมีหมูว่ะเอาแล้วจานอุ้ยดาบรถเวนโอเค เอาว่ะจานชาเลอร์เฮ้ย เอาว่ะ สูตรขออาจารย์ว่ะเป็นผลทุกคน อาจารย์ดัตบอกเดี๋ยวเอาดัตให้อีกตัวหนึ่ง ผมว่ามาว่ะโลนี้ดาบลอสเวนมีหมูนะครับ มันจะเหลือเหรอ ยังไงครับ full counter ไป
Nope.
Full counter โอ้โหเต็มหน้าว่ะ เฮ้ยโอ้ โอ้ holy shit motherfucker 3ตัวไปเลยครับอิ่มๆไปโลนี้โอ้โหเอฟเฟกต์บั๊กด้วยนะ หวังว่าจะไม่ใช่ตัว UR 3ตัวนะเฮ้ย หวังว่าจะไม่ใช่ตัว UR 3ตัวนะครับนะเอฟเฟกต์บั๊กแบบนี้ เริ่มหวั่นละเฮ้ยแต่มันมีหมู แล้วน้องอลิซาเบธยังไม่ออกครับ มีหมูแล้วยังไม่เห็นหน้าอลิซาเบธหรือดัตตัวแรก
バイバイ。
โผล่มาตัวแรกก็ bye bye กูซะแล้วเพื่อนเอ้ย โอเคไม่เป็นไร ตัวที่2ต่อเนื่องดัต
จานมาสองตัวแล้วเอาลูกศิษย์มาอีกตัวหนึ่ง
จานผมบอกเอาลูกศิษย์มาไม่ใช่จานโอ้โห จานยอกทำไมเยอะแยะเนี่ยโอเคตัวสุดท้ายเอาลูกศิษย์มานะเว้ย เข้าใจไหมชาเลอร์ จันโดล่านั่นแหละแต่ผมจะเรียกชาเลอร์ไงเรียกแบบกระแดะมา โอ้โหเบเลียวจักรพรรดิทมิน โอเคโลที่600โลนี้ อุ้ย แปลงร่าง3อยู่เหรอวะแต่ว่าไม่มีหมูอะดิลุ้นยากนะแบบนี้ทุกคน เท่าที่สังเกตนะครับกับประสบการณ์ที่ผมได้เปิดมา เป็น100 ID นะของผู้ชมทางบ้านเนี่ย คือถ้าไม่มีหมูเนี่ยลุ้นดัตแทบไม่ได้เลยนะต้องบอกว่าลุ้นไม่ได้เลย คือยังไม่เคยแบบไม่มีแอนิเมชันหมูฮอกแล้วมันได้เมลิโอดัสอะยังไม่เคยเลยนะ โอเคฮะ กี่ตัวโอเคตัวเดียว ตัวที่4ครับ มาครับตัวที่4ไคซูตัวแรก ตัวที่2เป็น ไซมอน ตัว3ครับ เป็นไทซู แล้วก็ ตัวที่4เป็น
なぜ俺に勝てない？
มาจนได้ มาจนได้ไฮแจ็คโกเทอร์ครับโอ้โห ใครที่ดู stream สดผมนี่น่าจะรู้นะว่า เปิด ID ไหนแม่งก็ออกไฮแจ็คโกเทอร์ไอเวนมาจนได้ครับโอ้โห ตัวที่ผมไม่อยากให้มาที่สุดในคลิปนี้ มันมาแล้ว โอเค ลุ้นรางวัลนะฮะ600เพชร ขอดัดได้ปะ เนี่ย rate 6.25% เฮ้ยเดี๋ยวใช้สูตรของคุณนัตโตชาแนลนะครับคุณนัตโตชาแนลเนี่ยเขาเคยบอกผมว่าให้เลื่อนไปตรงด้านล่างสุดนะซึ่งเนี่ยแล้วก็กดไปดูนะครับจากนั้นก็กดปิดปิดแล้วก็กด
Nope.
มาครับอีก300เพชรสุดท้ายมีหมู ตาไม่แดงแปลงร่าง2ครับ มา ปิว skip โอเค daily เขียว มีหมูหน่อยดีวะขอมีหมูรัวๆได้ไหมครับ เน็ตมาเบิ้ลพี่แย้จ๋า พี่แย้ จัดให้ผมแจมๆหน่อยดิขออีกตัวดิดัดอะเฮ้ย ขอ3ตัว1การันตีอะนะได้ไหม มาแล้วมีหมูยังไง มืด skip โอ้ daily เขียวนี่ก็3ตัวนะเท่าที่เห็นนะ <laughs> เยอะไปนะเยอะไปนะ daily เขียวนะ ตัวเกลือปะนี่ โอเค roll นี้เงียบไม่มีหมูไม่มีอะไรเลย skip เฮ้ยเดี๋ยว นะหลังจาก600มานี่คือ กิบเลยนะเงียบกิบเลยนะเน็ตมาเบิ้ลไม่เอานะ จัดแบบเบิ่มเบิ่มให้ผมหน่อยดิเน็ตมาเบิ้ลเฮ้ย แปลงร่าง2ครับ roll นี้ ตัวเฟสรูทเลดก็ได้มากะลมมากะเล็ดโอ้โห5 roll ผ่าน5 roll หลังจาก600เพชรเกลือล้วนๆเฮ้ย เค็มแล้วเนี่ย เริ่มเค็มปากแล้วนะเน็ตมาเบิ้ลเฮ้ยโอเค roll นี้มีหมูละยังไงดาบลอสเวน แปลงร่างหนึ่ง <laughs> ดันได้ด้วยไม่ส่วนด้วย มีหมูกับดาบลอสเวนครับแต่ว่าได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่มา ถือว่าได้ลุ้น โอเคเป็นสีเหลืองนะน่าจะแตกลุงครับ มีหมูกับดาบลอสเวนนะ หวังว่ารอบนี้จะเป็นดัตนะครับเน็ตมาเบิลนะผมขออีกตัวเดียวเองนะ โอเคกี่ตัว โอเคตัวเดียวครับประมาณตัวที่8นะครับ เรียบร้อย แบบนี้ก็คือจบครับทุกคนคือไม่ต้องลุ้นถึง ลุ้งเลยนะ <laughs> คือเมลิโอดัสมันโผล่มาแล้วก็อ่ะ skip ไป
Nope.
เนี่ย โอ้ย มาทำไมโกเธอโอ้2ตัวแล้วเฮ้ย หงุดหงิดเว้ยมาทำไมวะโกเทอร์เนี่ยเฮ้ย โอเค roll นี้ก็มีหมูนะ ยังไง โอ้ฟิว โอ้โหโกเทอร์ว่ะแม่งเอ้ย อุตส่าห์ออกมาไวนะดัดเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมีหมูดาวตกแปลงร่างหนึ่ง โอเคส่วนได้ ดาวตกมาทั้งทีไม่ไปให้สุดวะ ดาบลอสเวย์หรือแปลงร่าง3หรือแบบป๋ามาช่วยอะไรเงี้ยเฮ้ย หวังว่า จะไม่ใช่ไอโกเทอร์อีกนะคุณผู้ชม ผมว่าคงไม่ใช่หรอมั้งรอบนี้ อย่านะเพราะโอ้โหแอนิเมชัน bug ด้วยโอ้3ตัว ทำไมผมรู้สึกไม่ดีใจเลยวะคุณผู้ชม3ตัวแต่แบบ ทำไมรู้สึกไม่ดีใจวะทำไมเป็นงี้ <laughs> มีความรู้สึกอะไรหรือเปล่า เหมือนจิตสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่มันใส่เกาะนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> มาแล้วอลิซาเบธจบครับแบบนี้ จบเมลิโอดัสคือแบบไปละ คือไม่ได้ชัวร์ๆเนี่ยว่าละ เน็ตมาเบิ้ลเอางี้จริงเหรอวะฮะ เมลิโอดัสไหม เฮ้ยเอา อุ้ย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  อุ้ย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  เมริโอดัสลูกรักของผมเองนะครับคุณผู้ชมก็ตัวที่2ว่ะไม่ถึงการันตีว่ะเฮ้ยโอ้โห skip แม่งเลยแล้วกัน โอเคเดลิตัวสุดท้ายก็ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรครับเมลิโอดัสตัวที่2มาแล้ว มาเราก็ชิวๆละ2โลท้ายตาแดงมีหมูแปลงร่าง2ชิว ชิวแล้วฮะทุกคน ลอยตัวแล้วโอเคสวนอีกว่ะเฮ้ยได้ลุ้นเฉย ได้ลุ้นเฉยว่ะโลนี้นะมีหมูด้วยว่ะประเด็น มีหมูด้วยอย่าลืมนะคุณผู้ชมมีหมูเท่ากับดัตหรือเปล่า ถ้าดัตมาอีกตัวนี่คือ ID ผมนี่คือสุดนะ สุดนะฮะยังไง โอ้โหตัวบั๊กแบบนี้ผมว่าไม่น่าเป็นดัตนะฮะ โอเคไม่เป็นไรเรามาลุ้นกันสักหน่อยนะไหนๆก็จะครบ900เพชรละ ขอลีลาหน่อยนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ช่วยดูคลิปให้จบนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะถึงผมจะทำตัวแบบหน้าหมั่นไส้ซะหน่อยแต่มันก็คือการแสดงเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมคลิปแบบสนุกสนานนะ โอเคครูแซกครับตัวแรกแจ๋ว แจ๋วว่ะครูแซกก็ออกเยอะอยู่นะโอ้โห คือผมเปิดตู้ดัตเนี่ยผมสามารถจัดทีมไปเล่นกับดัตได้สบายแล้วฮะครูแซกผมนี่ก็น่าจะอันติขั้นเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูนะอาจจะ3 ถึง 4นะฮะซึ่งน่าจะพอแล้วแหละ สำหรับการลง PVP นะครับคุณผู้ชมทั้งหลาย โอเคอลิซาเบธออกแบบนี้น่าจะไม่เป็นดัตแล้วว่ะอลิซาเบธออกมาแล้วครับน่าจะไม่เป็นดัตนะโลนี้ ตัวสุดท้ายยังไง โอเคอลิซาเบธอีกตัว โอเคไม่เป็นไรฮะ คือผมพอใจแล้วไงกับเมลิโอดัส3ตัวนะคือพอใจละ1การันตีนะครับ มาครับโลสุดท้ายก็ยังมีหมูมาให้เราลุ้นแล้วตาแดงแปลงร่าง2ด้วยว่ะเอาได้ลุ้นเฉยหรือเปล่าส่วนไหมเอ้า เฮ้ยส่วนเฉยว่ะเอ้า โลสุดท้ายก็ได้ลุ้นครับได้ลุ้นยันโลสุดท้ายครับโอ้โห เอาว่ะดวงทีมใหม่ของผม เป็นไง ดวงดีเกินเสียงสูงไปดิ ไปฮะ ยังไงครับ เสมอว่ะคุณผู้ชมไม่ส่วนเข้าหน้าครับ ตัวที่ โอเคตัวที่เกือบสุดท้ายครับเกือบสุดท้าย ขอลุ้นหน่อยนะโรนี้ ไหนๆก็เป็นโลสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมมา เรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้เพิ่มอีกตัวหรือเปล่าถ้าผมได้เพิ่มอีกตัวนี่คือสุดนะสุด ผมยกให้ผมเนี่ยเป็นแบบสุดจัดประหลัดขิกเลยนะครับ ถ้ามา4ตัวนี่คือแบบแจมแมวแววว้าวเลยนะ แจ๋วแหวว ตอนนี้เรายังไม่เห็นหน้าค่าตาของอลิซาเบธเลยนะครับ โอเค มาดับฝันผมเรียบร้อยละเมลิโอดัส SR <laughs> แบบนี้น่าจะจบฮะ ไม่น่าจะเป็นดัตละแบบนี้โอ้
Nope.
ไม่น่าโมเยอะเลย โอ้โหแม่งมาทั้งดัตทั้งเบ็ดแบบนี้ยาก บอกเลยว่าลุ้นยากครับ นั่นไง
私の勝ち。
โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับได้ทรามิเอลมา ไม่เป็นไรครับโอเคก็เรียบร้อย900เพชรแล้วก็แน่นอนการันตีนะผมเลือกเมลิโอดัสอยู่แล้วนะครับไป สวยงามคิมิโนโตะไปดิโอเคครับคุณผู้ชมทุกท่านนะผลประกอบการของตู้นี้นะเราก็ได้เมลิโอดัสนะครับตัวใหม่ร่าง 3,000 ปีนะมา3ตัวนะฮะได้คูเซกมา2นะ ulti ก็จะเป็นขั้น4นะฮะได้มาร์กาเร็ตมา1 ulti ก็เป็นขั้น3นะส่วนไฮแจ็คโกเทอร์เนี่ย มา2ตัวฮะซึ่งผมไม่อยากให้มันมา มากๆ ulti ก็เป็นขั้น3นะครับส่วนชาเลอร์นะที่ผมได้พูดไปในคลิปเนี่ย ulti ตอนนี้ก็ ฮะ <laughs> ulti ขั้น8ตัวนี้เรียบร้อยชาเลอร์โอ้โหมาเยอะเกินนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะขอตัวไปปั้นเมลิโอดัสตัวนี้ก่อนนะครับได้ ulti 3นี่ถือว่า complete มากนะสำหรับการเปิดกาชาตู้เฟสของผมนะครับแล้วก็ทั้งอาทิตย์นี้ทุกคนจะได้เจอคอนเทนต์ของเมลิโอดัสตัวนี้แบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนว่าจะเป็น PVP ลงบอสหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับแล้วก็เจอกันใน stream แน่นอนนะติดตามกันไว้ด้วยนะครับทุกคนส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่งด้วยนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอสัก100ไลค์แล้วกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมขอตัวไปปั้นดัตก่อนแล้วครับสวัสดีครับ